ที่พูดกันถึง สาม คำนี้เยอะนะคะคำว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยุบสภาและอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็เพราะว่าในทางกฎหมายแล้วในทางขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กันอยู่ค่ะ เนื่องจากว่าหากว่ามีการยุบสภานะคะ กระบวนการที่จะแก้ไขกติกา เพื่อนำสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นั้นก็จะหยุดชะงักคือโดยปกติเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเวลาที่สภาเนี่ยพิจารณากฎหมายอะไรค้างอยู่นะคะ ถ้ามีการยุบสภาเลือกตั้งใหม่ไปนั้น กฎหมายทุกอย่างที่ค้างอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในชั้นไหนเนี่ยก็จะต้องตกไปเลยนะคะ หากจะอยากเสนอใหม่เนี่ยก็ต้องไปรอให้มีการเลือกตั้ง แล้วก็มีรัฐสภาชุดใหม่เกิดขึ้นค่ะ นั่นจึงหมายความว่าถ้าครั้งนี้มีการยุบสภาก่อนเนี่ยกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังดำเนินอยู่ก็จะต้องจบไปนะคะ ก็คือหยุดชะงักแล้วก็ตกไปเลยนะคะ ต้องไปเริ่มจากศูนย์กันใหม่ค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุผลค่ะที่มีการตั้งคำถามกันมากมายนะคะ ว่าเอ๊ะนายกเนี่ยอยากจะมีการยุบสภาเพื่อหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า แล้วถ้าเกิดว่ายุบจริงๆเนี่ย กระบวนการนี้ก็จะตกไปใช่ไหมนะคะ ก็เป็นที่มาของคำให้สัมภาษณ์จากคุณภราดรเมื่อสักครู่นั้นแหละค่ะ ว่าก็คิดว่าคงจะไม่มีใครนะคะ เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจกันในตอนนี้นะคะ เนื่องจากทุกพรรคการเมืองเนี่ยก็ล้วนมีจุดประสงค์นะคะ มีเจตจำนงที่จะอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญให้สำเร็จกันทั้งสิ้น หากว่ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ ด้วยเสียงของรัฐบาลที่มีอยู่ในตอนนี้ค่ะ คุณผู้ชมอันนี้ต้องพูดถึงคณิตศาสตร์ทางการเมือง รัฐบาลในวันนี้เนี่ยเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะคะ ถ้ามีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะ ไม่ว่าจะด้วยประเด็นอะไรนะคะ จะเป็นประเด็นที่มีน้ำหนักหรือไม่ก็ตามเนี่ยค่ะมีความเป็นไปได้สูงค่ะที่ เสียงของฝ่ายค้าน ซึ่งรวมกันทั้งหมดในวันนี้เนี่ยมีมากกว่าเสียงของรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะยกมือไม่ไว้วางใจ แล้วก็ทำให้กระบวนการทั้งหมดนั้นตกไปนะคะ ดังนั้นในวันนี้นะคะ ประชาชนจริงๆแล้วในส่วนของประชาชนเนี่ยไม่จำเป็นต้องคิดมากในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเราเฝ้าดูได้ในฐานะที่มันเป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองนะคะ ว่าพรรคการเมืองต่างๆในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยยังคงดำรงความมุ่งหมายที่จะอยากแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะแก้รัฐธรรมนูญให้สำเร็จเนี่ยเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยก็คงจะเข้าใจได้ว่าจะยังไม่เกิดขึ้น เนื่องจากว่าเขาก็ต้องชั่งน้ำหนักนะคะว่ามันจะคุ้มค่าหรือไม่ แน่นอนว่าถ้ารัฐบาลมีปัญหาจริงๆ ถ้าคนในรัฐบาลหรือหัวหน้ารัฐบาลมีปัญหาเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันกระทำความผิดอย่างชัดเจนจริงๆการแก้รัฐธรรมนูญก็คงต้องถูกพักไว้แล้วก็มาอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน แต่ถ้าเกิดว่าชั่งน้ำหนักนะคะ ดูสภาพความเป็นจริงแล้วเนี่ยเห็นว่าเออยังไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นถึงขั้นที่ควรจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ก็ต้องทำความเข้าใจได้ค่ะว่าฝ่ายค้านอาจจะไม่เลือกเส้นทางนะคะที่จะทำลายรัฐบาลลงด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เนื่องจากว่าเห็นว่าการแก้รัฐธรรมนูญที่จะเกิดขึ้นนั้นมีความสำคัญนะคะคราวนี้เดี๋ยวก่อนจะลงไปในรายละเอียดให้ฟังนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเนื้อหาของการแก้ไขจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็อยากจะขอเล่าอย่างนี้ค่ะว่า บริบทการเมืองในตอนนี้เนี่ย ค่อนข้างจะเป็นบวกมากๆกับการความพยายามที่จะแก้รัฐธรรมนูญ เนื่องจากนะคะตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้กันอยู่นี้ค่ะ มีข้อกำหนดเอาไว้นะคะ ในมาตราที่เกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็คือบอกว่าถ้าเกิดว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ จะต้องมีการผ่านสภาสามวาระนะคะ บางมาตราค่ะ ในวาระแรกเนี่ยก็จะต้องใช้เสียงสวถึงหนึ่งในสาม นะคะ แล้วก็ใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งในวาระสอง และในวาระสามก็ต้องใช้เสียงสว เกินหนึ่งในสามอีกครั้งหนึ่ง บวกกับต้องมีเสียงฝ่ายค้านถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าการจะแก้รัฐธรรมนูญมาตราสำคัญสำคัญตามที่กำหนดไว้เนี่ยให้สำเร็จได้เนี่ยจะต้องเป็นไปนะคะด้วยความพร้อมใจกันของทั้งฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล แล้วก็สวนะคะ บริบททางการเมืองในวันนี้ค่ะ ทั้งสามฝ่ายดูเหมือนจะคุยกันได้ไปในทิศทางเดียวกัน นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าในวันนี้เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะ แล้วสิ่งที่สภากำลังทำอยู่คืออะไรนะคะ ก็คือการที่สภาเนี่ยมีการผ่านวาระหนึ่งรับหลักการของการแก้ไขกติกาในการแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งอยู่ในหมวด สิบห้า ไว้เนี่ยนะคะ ปัจจุบันค่ะกำลังอยู่ในชั้นพิจารณาของชั้นกรรมาธิการนะคะ ชั้นกรรมาธิการเนี่ยเขาจะเอาร่างที่พรรคการเมืองเสนอมา แล้วก็ผ่านวาระรับหลักการมานะคะ ก็คือร่างของพรรคประชาชน แล้วก็ร่างของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยมาพิจารณาร่วมกันนะคะ โดยตอนนี้มีร่างของพรรคประชาชนเป็นร่างหลัก เพื่อที่เพื่อที่จะให้เกิดหนึ่งร่างใหม่ เป็นร่างของกรรมาธิการ ในวันนี้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ ทางคุณภราดรปริศนานันทกุลเนี่ยก็ได้มีการแย้มเนื้อหาให้นะคะ ว่าขณะนี้เนี่ยในชั้นกรรมาธิการเนี่ยมีความคิดเห็นไปในแนวทางเดียวกันหลายเรื่องแล้วนะคะ อย่างเช่นเรื่องของการมีกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญจำนวน สามสิบห้า คน อันนี้เห็นตรงกันแล้วนะคะ ที่ยัง ช่วยกันคิดช่วยกันทำอยู่นะคะ ก็คือเรื่องของที่มาของสสร คือการจะร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ค่ะคุณผู้ชมเราจะต้องมี สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญนะคะ ปกติแล้วจะเป็นอย่างนั้นนะคะ สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของประชาชนนะคะ ที่จะมาร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็มาเลือกกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาค่ะ ตอนนี้คุณภราดรบอกว่ามีความเห็นนะคะไปในสองแนวทางนะคะ บางส่วนของกรรมาธิการก็บอกว่าอาจจะไม่ต้องมีสสรนี้ก็ได้นะ เพราะว่ายังไงเราก็จะมีกรรมการยกร่างอยู่แล้วนะคะ แต่บางส่วนก็บอกว่าก็อยากให้มีสสร แล้วก็ยังอยากให้มีการเลือกตั้งจากประชาชนให้ประชาชนได้เข้าคูหาด้วย คราวนี้กรรมาธิการมีข้อจำกัดอีกหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ที่บอกว่า รัฐสภาไม่สามารถที่จะให้ประชาชนเนี่ยเลือกผู้ร่างรัฐธรรมนูญโดยตรงได้นะดังนั้นสภาก็เลยต้องหาทางนะคะที่จะตอบโจทย์ทั้งสองอย่างหนึ่งก็คือว่าให้มีกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญที่มีความยึดโยงกับประชาชนแต่สองก็คือจะต้องไม่ขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่ารัฐสภาห้ามให้ประชาชนเนี่ยมาเลือกผู้ร่างเองโดยตรงด้วยคุณภราดรก็เลยบอกว่าแนวทางที่หารือกันในตอนนี้นะคะจะเป็นแบบผสมคนละครึ่ง ซึ่งคิดว่าน่าจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดโดยให้คนที่อยากจะเป็นสสรเนี่ยค่ะสมัครเข้ามานะคะก็คือประชาชนทุกคนสามารถสมัครเป็นสสรได้นะคะหลังจากสมัครแล้วจะให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะหรือว่าสมาชิกรัฐสภา ยี่สิบ คนรวมตัวกันเลือกหนึ่งคนจากจำนวนคนที่สมัครมานะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้มีสสรที่มาจากสูตรคนละครึ่งก็คือประชาชนสมัครเองเข้ามาได้นะคะแล้วก็ทางสภาเนี่ย สมาชิกยี่สิบเสียงเลือกสสรได้หนึ่งคนอันนี้คือแนวทางที่คุณภราดรคิดว่าจะเป็นไปได้แล้วก็ลดความขัดแย้งได้ด้วยนะคะรวมถึงก็จะไม่ขัดคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญด้วย ดังนั้นในวันนี้เรามองกันไปข้างหน้าได้นะคะว่าหากว่ากระบวนการแก้ไขนะคะกติกาเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยดำเนินมาแบบนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดไทม์ไลน์เป็นแบบที่คุณภราดรบอกนะคะก็คือมีการเปิดประชุมสมัยวิสามัญเพื่อที่จะเร่งพิจารณาให้เร็วขึ้นได้ทันเนี่ยก็อาจจะหมายความว่าเราจะมี ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับกติกาการร่างฉบับใหม่ขึ้นได้ทันเวลานะคะแล้วก็เราก็จะสามารถที่จะเข้าคูหาเลือกตั้งไปทำประชามติว่าเราเห็นด้วยกับกติกา อันนี้หรือไม่ที่สภาเสนอมา นั่นเลยเป็นเหตุผลค่ะว่าหลายฝ่ายก็มองว่าคงจะไม่มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เพราะหากว่ามีการยุบสภาเกิดขึ้นก่อนที่สภาจะทำร่างนี้เสร็จจะผ่านร่างนี้เสร็จเนี่ย ประชาชนอย่างเรานะคะก็จะไม่ได้ไปเข้าคูหาลงประชามติว่าเราเห็นด้วยกับกติกานี้หรือไม่และถ้าเป็นอย่างนั้นก็หมายความว่ากระบวนการต้องไปเริ่มใหม่ในสภาสมัยหน้าซึ่งถึงตอนนั้นก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะมีสมการทางการเมืองแบบที่มีอยู่ในวันนี้หรือไม่คือรัฐบาลฝ่ายค้านและสวมองเห็นไปในทางเดียวกันเกี่ยวกับการแก้รัฐธรรมนูญค่ะ
ชัดเจนนะฮะรองนายกรัฐมนตรี อาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณเนี่ยให้สัมภาษณ์วันนี้ชัดนะฮะถ้ายุบสภารัฐธรรมนูญก็ไม่เสร็จก็ต้องตกไป และก็ไม่มีคำถามประชามติให้ประชาชนเห็นชอบ แต่หัวใจที่จะเกิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้หรือไม่ได้อยู่ที่พรรคประชาชนด้วย เพราะว่าให้เพื่อไทยยื่นได้เพราะเขามีเสียงพอแต่โหวตยังไงเนี่ยอยู่ที่พรรคประชาชนมีความชัดเจนจากคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรรองหัวหน้าพรรคประชาชนบอกด้วยว่า ฝ่าย พรรคเพื่อไทยเนี่ย ยื่นอภิปรายเนี่ยถ้ายื่นเพราะ เกมการเมืองหรือความแค้นเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาดูว่า พรรคประชาชนเนี่ยจะพิจารณาอย่างไร
ค่ะ จริงๆถ้า
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหตุว่า
ค่ะ
มีความสุ่มเสี่ยงประเทศจะเสียหายจะต้องเปิดอภิปรายเอ่อไล่ รัฐบาลให้ได้ไอ้ตรงนี้ก็ต้องมาดูกันนี่มันมีอยู่สองทางที่พรรคประชาชนเนี่ยเขาก็มองไว้ว่าก็คล้ายๆกับนายกเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าถ้าจะมาด่ากันฟรีอันนั้นก็พูดแบบให้เข้าใจง่ายแต่อันนี้คือเข้าใจว่าถ้ารัฐบาลนี้อยู่ต่อแล้วเกิดความเสียหายเนี่ย
อา ค่ะค่ะ ค่ะ
พรรคประชาชนก็ยินดี
อา เขาก็รักษาหลักการนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการยื่นเพราะเกมการเมืองเนี่ย คนที่จะตกที่นั่งลำบากเนี่ย จะกลายเป็นพรรคประชาชนเนาะ เพราะว่าเหมือนถูกกดดัน
ครับ
ว่าเอ๊ะ เราจะยกมือยังไงล่ะ แต่ถ้ายกมือแล้วทำให้รัฐบาลล้มไปเนี่ย สิ่งที่พรรคประชาชนอยากได้มากๆ ก็คือการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ใช่ครับ
ก็อาจจะจบข่าวไปเลยนะคะ
ฮะอันนั้นก็คือถือว่าการ อุ้มรัฐบาลอนุทินให้มาเป็นนายกเพื่อภารกิจ ยุบสภาแก้รัฐธรรมนูญเนี่ย
ค่ะ
ก็จะได้อันเดียวก็คือเรื่องยุบสภา รัฐธรรมนูญจะ